Yeah.
Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนป๊าป๊า
Hi.
Hi
You're walking on the duck.
<laughs> วันสวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องเซลิน่ามาให้อาหารเป็ดค่ะทำไมอะลูก เป็ดอยู่ไหน เป็ดอยู่นี่ ไม่ต้องกลัว น้องเซบอกว่าเรียกร้องอยากจะมาดูเป็ดนะคะ
Här, kasta. Kasta.
มาดูเป็ดมาให้อาหารเป็ด บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
Ja.
บรรยากาศวันนี้ สวยเลย
Ja, du får ta. Ta macka.
บรรยากาศตอนนี้ที่สวีเดนประมาณบ่ายโมงสี่สิบห้านะคะ นี่กำลังสวยเลยค่ะ เอาเป็นอะไรลูกป๊าป๊า she กลัว she กลัว
She's afraid of
You afraid?
of the white one.
ทำไมอ่ะ I กลัวทำ
Är den läskig?
But the last time you was you like it.
Ja. Ska vi ge Anka mer mat?
อืม
Ja. Ja, den vita är läskig.
เออกลัวเลสกี้กลัวเป็ด กลัวเป็ดทำไมทำไมมาตอนมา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 อุ้มมามามาอุ้มไหมมามาให้ดูมามาให้ดูนี่
Mamma.
เอาหนมห่อขนมปังมาเซห่อเดินถือขนม
Ja,
ปังมาจากบ้าน
ja, kasta till Ankan då. Du, där, varsågod Anka.
บอกว่าพอบอกว่าจะดูเป็ดนางบอกว่าให้เอาแซนด์วิชมาให้เป็ดสวัสดีค่ะน้องเอิญสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่แตง
Ja, den Anka.
Anka Anka ภาษา Swedish เป็ดค่ะ duck มันอยู่ตรงนี้ พี่แตงสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างสบาย ดีนะคะ
Han är, han är inte läskig.
โฟกัสไหมเนี่ยทางนี้
Elina.
ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศตอนเย็นๆ นะ คะ
Kan du ta då?
uh, Do you think how
What?
how cold now? ten degree?
No, like twelve,
fourteen?
twelve, fifteen, well, between twelve and fifteen.
twelve? ตอนนี้เวลาประมาณ เออไม่ใช่เวลาเกือบบ่ายสองนะคะ
Hej.
อากาศสภาพอากาศประมาณสิบสอง
Ja, det är duvan.
สิบสามองศา
Han är också hungrig.
นี่ อันนี้เปิ้ลอยากให้ดูวิวรอบๆนี้นะ
Duvan är också hungrig.
ดูวิวรอบๆหน่อย มันย้อนแสงไหมเนี่ย ไม่รู้นะ ย้อนแสงอาจจะย้อนแสง
Åh.
ตรงนู้นนะคะ เขากำลังถ่ายทำหนังนะคะ
Men det är duvan.
ถ่ายทำโชว์ ถ่ายถ่ายละครสักอย่าง เขาถ่ายละครที่ตึกอยู่ข้างบนนะคะ
Ankor.
เอ่อป๊าป๊าลิกะว่าเขาถ่ายละครนะคะอยู่ที่คอนโดตึกข้างบนน่ะ
Ska du så?
เขาก็เลยมีตำรวจอยู่ตรงฝั่งนู้นนะคะ
Aha.
เราก็แอบไปแบบแวบดูนิดนึงนะคะ นี่เขาเป็นกองละครเขากำลังถ่ายทำนะคะ อันนี้เมืองเซอร์เทเลียนะคะ ที่เปิ้ลอยู่นะคะอังอุ้ยอากาศออกแล้วเอ้ยแดดออกแล้ว sunshine สบายดีค่ะครูเปิ้ลสบายสบายดีค่ะพี่แตงโอ
Kasta till ankan då.
เคเลยนะคะ ชอบตอนนี้ก็คือแบบหน้าสปริงหน้าใบไม้ผลิจะเข้าหน้าฤดูร้อนแล้วอ่ะ summer แล้วอ่ะคือแบบเฮ้ยมันดีมากเลย มันอากาศเลยดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อ่ารอบๆเนี่ยก็จะเป็นรอบๆเนี่ยนะจะเป็นร้านอาหารรีสอร์ทที่ดังๆ คือแบบถ้าตอน summer จริงๆอ่ะไม่ว่างเลยนะคะ ทุกคนเขาจะมีโต๊ะมาอยู่หน้าข้างหน้าร้านเต็มเลย ร้านอาหารตรงนู้นก็ร้านอาหารสวยๆตึกสวยๆนั่นก็ใช่ค่ะ ร้านอาหารริมน้ำเราลองมาหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่เมืองนี้เราต้องลองดูนะคะ เนี่ยนะคะ รอบนี้เลยอุ้ยแดดออกแล้วอะตรงนู้นก็ใช่ตลอดแนวอ่ะเป็นร้านอาหารริมทะเลสาบเนาะริมเขาเรียกว่าริม น่าจะเป็นทะเลสาบนะป้าฟ้า this is lake this one
Ja.
เออทะเลสาบแหละมันเป็นทะเลสาบบ้านเราก็บึงอะไรเนาะอันนี้ก็ใช่เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ใช่ข้างบนนั้นตลอดแนวเลยนะคะ ที่เราเคยพาเดินไปฝั่งด้านบนอ่ะตึกสวยๆก็จะเป็นร้านอาหาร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  แล้วก็ต่อไปนั้นก็จะเป็นเอ่อห้างสรรพสินค้าต่างๆ ที่เราเดินผ่านมานะอันนี้จะเป็น theater นะคะ น่าจะเป็นโรงภาพยนตร์เก่าแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ปิดไปหรือยังเพราะว่าโควิดนะคะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะคะ น่าจะปิดอยู่นะประมาณ นี้
Får stå ner. Jo, men du väger mycket. Pappa skyddar så här. Så.
กลัวเหรอลูก You afraid? Are she afraid?
The sheep weighs so much. Oj.
โอ้ป๊าป๊าบอกว่าลูกหนัก <laughs> You heavy? Isn't heavy? ป๊าป๊าบอกว่าลูกหนัก <laughs> เลยเอาลง นี่เด็กน้อยก็มาดูเป็ดไหนให้มาให้มาม่าให้หน่อยไหนเห็นหน้ามาม่าไหม
Uh,
เห็นหน้าแม่เปิ้ลไหม
nej, men det är okej Silje.
แม่เปิ้ลอยู่นี่ แม่เปิ้ลมาวันนี้แบบว่าอยู่นี่
Oj.
ค่ะทุกคน
Jag äter här.
Ja, men de är också hungriga. Ja.
ไอ้ยอยู่นี่
Oj!
อ้อย
Ja, oj ja.
Det där, det, det där inte här.
Nej.
ทั้งสี่อยู่นี่กับป้าป้า
Anka.
อังกาปิด นี่นี่ อ่า
Jag med mig.
ก็จะมีน้องๆ เด็กๆน้อยเขามาให้ค่ะเขามาดูเป็ดใกล้ๆ
Uh,
เป็ดมันคุ้น มันมันชิ้นคุ้นคุ้นคนเนาะอ่ะ there the food ให้ทั้งอาหารเป็ดอาหารนก
B.
Is bird also is it bird food?
but yeah, she's throwing bird, bird food.
Oh, it's a bird food แต่เขาให้กำลังให้อาหารนก
Kasta.
เอาเราเอาเลยให้ลูกเออน้องเซก็เอาเลย
Oj.
ติต้า
Mm.
ทำไมอ่ะ
B. B.
<laughs> กลัวนะแต่ให้อยู่
Mm.
กลัวนะแต่ให้อยู่ เอาเลยลูกเอาให้แม่แม่เอาให้หน่อยแม่อันนึงแม่ขออันนึงแม่ขออันนึงแม่ให้เป็ดด้วยค่ะอ่าโอเคขอบคุณค่ะ
แม่ทิ้ง
ทิ้งโยนโยนอ่ะโยน
B.
นางบอกแม่ทิ้ง ให้ไหม maybe give her one.
Huh?
She wants.
อันนี้
Bitte.
Varsågod. ตักตักให้เป็ดเอ๊มา ให้
Uh, nu är det slut.
Anka.
ฮะ
Så Sina, slut.
หมดแล้วลูก หมดแล้ว
Ska vi gå och äta?
พอแล้วไหม
Så.
พอแล้วไหม พอยัง
Så.
Jag är vit.
Ja.
พอแล้วลูก
Kom.
Jag
ไหนดูชุดซิวันนี้ป๊าป๊า
Yes, yes.
เออโจคี
Nine. Mm. Pappa, pappa, puss. Puss.
Jag kan.
Ah, puss, puss.
ไม่ยอมให้จุ๊บจุ๊บ
Jag förstår.
Where where we gonna go ป๊าป๊าเราจะไปไหนคะ
Over there.
Are you hungry?
Yes.
ป๊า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 หิวค่ะ
Anka.
ไปไป
Hejdå.
ตัว
Anka.
อังกา
Anka.
Han kan inte förstå.
น้องเททำไมไม่ลงมาตรงนี้ล่ะ Why you didn't here walk down?
Because she,
อ๋อ
she's afraid of the birds.
Anka.
อังกากลัวเหรอ มันไม่ทำอะไรนะลูก เดี๋ยวบรรยากาศอุ้ยฝั่งนี้ดีโซนนี้วิวนี้ดีอะค่ะ นี่
Anka.
อังกาเป็ด น้องเซเรียกเป็ดสิคะเป็ด
Hejdå.
Hej då hej
Hejdå, uggla.
Hej då แปลว่า bye bye เป็นวิเอ่อ say goodbye ภาษา Swedish ค่ะ Hej då.
Selina, säg hej då.
Hej då, fågel. Hej då, Anka.
Hej då fågeln hej då anka bye bye นก bye bye เป็ด อ่าน้องพูด น้องเอิญบอกน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ
Anka.
ไปยัง จะไปได้ยังกลับบ้านยัง
Anka.
Shall we go home?
Anka.
มานั่งกับมาม่าสินี่มาม่าก็นั่งอยู่เนี่ย
Sina, sitt.
Anka.
อ่ะ
Ja, men Anka vill.
วันนี้ชุดไงเป็นไงชุด outfit วันนี้ค่ะ น้องเซไม่เดินนะลูกนะอ่ะอยู่กับมาม่าโอเค ไม่เดิน ไม่เดินไปตรงน้ำนะลูกนะ เดินกับมาม่านี่ ตรงนี้ตรงนี้นี่มาม่าอยู่นี่นี่ เด็กน้อยหัวทองเลยนี่ หัวทองเลย
ไม่
I, uh, an uh, apple.
หืม
I asked her if she wanted pancakes and she said yes.
อ๋อ
Anka. Anka.
ไม่ไม่เซน้องเซ
Anka.
เราไม่มีแซนด์วิชแล้วมันไม่มาแล้ว โอเค หมดแล้วไง
Anka.
ขนมปังหมดแล้ว
Anka.
It not come because of no food. <laughs>
Anka, hej då.
Hello
Oh, I have one.
ฮะ เอาปะไหนไหน เซน่าเซน่าอาหารน่ะเป็ด
Hej Selina.
ให้เป็ดแล้ว
Den kan du äta. Anka. Kasta.
มาแล้วมาแล้วไปสิ ไปหามันสิ
Så.
Men nu är det slut, Selina.
นี่
Kan vi gå och äta?
บรรยากาศดีมากตอนนี้ค่ะทุกคนคะ ดูยังไงเมื่อกี้มันบอกแล้วเนาะว่าตรงนั้นเห็นไหมไม่รู้เห็นไหมมันมืดอยู่ตรงนู้นนะคะเขามีกองละครถ่ายเขามาถ่ายที่ห้องอพาร์ตเมนต์คอนโดอยู่ข้างบนตึกเหลืองๆเนี่ย
Sluta nu.
เขาถ่ายทำละครอยู่ โอเค งั้นไปก่อนนะ Say hello to everyone
Nej, nej, inte mammas medicin.
อ่าอ่าอ่านี่ เซนะเซนะ
Anka.
ไปแล้วลูกพอแล้ว อังก้าไปแล้วลูก อังก้าอิ่มแล้ว
Hej då.
เซนะ hej då
Anka.
ยังไม่ยอม
Anka.
เออ อังก้าพอแล้ว เป็ดมันไปแล้วลูก เป็ดมันอิ่มแล้วลูก มันจะไปแล้วนุ่น มันไปหาฝูงมันแล้วนั่น เห็นไหม เป็ดมีกี่ตัวเยอะไหม
Du ser!
หึ ฮะ
Du ser!
Oh!
อ๋อ ห่านห่าน
Svan.
swan เอ้ย หง swan
Svan.
swan ไม่ใช่ห่าน
They are aggressive.
โอ้
Apple.
มีสองตัว Look
Apple.
ป๊าป๊า maybe you can
Yeah.
yeah yes I know I know we not gonna go closer. เราไม่ไปใกล้ๆ มันบอกว่ามันมันดุป๊าป๊าบอก aggressive เหรอ
Mm.
Swan หงส์นะไม่ใช่ห่าน
Well, yeah, I, I mean, they are capable of killing a man, so
หงส์หงส์ Oh really
yeah,
can do this
it happens.
หงส์หงส์ขาว หงส์ขาวไม่ไม่ไม่ใจดีห้ามเข้าใกล้นะคะ
Titta på
ไม่เหมือนเป็ด
Så.
Ser.
โอ้ยบรรยากาศดีเนาะ Is it very good weather today?
Ja. Här, titta här, titta.
Really really good. แม่อยู่นี่ค่ะ หัวแม่เลย
Wow.
แม่อยู่นี่
Ja, oj.
ไปยัง
Sitta här.
Titta här
Okej.
Jag sitter här.
จะดูตรงนี้ บอกนางบอก
Ja, du sitter på bara axlar.
Jag sitter här.
Nej, inte sitta där.
จะไปนั่งข้างล่างไม่ได้ลูก มันอยู่ใกล้น้ำหนาว โอเคค่ะ บรรยากาศวันนี้ ไปแล้วเนาะ Say hello หน่อย
Say bye bye.
<laughs>
Bye bye.
พามาดูเป็ดค่ะฮะ
Oh, they're fighting.
With who where อ๋อ duck
Uh,
เซชอบไหม เซชอบไหมมามาพามาดูเซชอบ Do you like it เซนะ Do you like the duck
yes.
โอ้ย Are you happy ป๊าป๊า
Yes.
ไปแล้วนะคะทุกคนป๊าป๊าเริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ เดี๋ยววันพามาใหม่นะ